รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของ นายสุพินิจ ศรีพุทธา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสว่าง กลุ่มโรงเรียนเขื่อนอุบลรัตน์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ
วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านโคกสว่าง ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านโคกสว่าง จัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม นำวิถีชีวิตพอเพียง สุขภาพจิตแจ่มใส ทันสมัยด้วยเทคโนโลยี มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ร่วมมือกับภาคีเครือข่ายและชุมชน บนพื้นฐานความเป็นไทย
ส่วนที่หนึ่ง ข้อมูลด้านการปฏิบัติหน้าที่ หนึ่ง ด้านการบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนาตามมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีกระบวนการการพัฒนาจัดการผู้เรียนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน มีการส่งเสริมสนับสนุน พัฒนาและนำสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา มีการศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักกิจการบริหารบ้านเมืองที่ดี มีการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน และมีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร โดยใช้รูปแบบการบริหารคุณภาพการศึกษา ด้วย เค เอส ดับเบิลยู Model มาจากโคกสว่างโมเดล โดยได้นำแนวคิดทฤษฎี วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ มาเป็นแนวทางในการบริหาร เค เอส ดับเบิลยู Model สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ โดยสร้างนวัตกรรมการพัฒนาโรงเรียนสุขภาวะ โดยใช้สารมวยโมเดลของโรงเรียนบ้านโคกสว่างจังหวัดขอนแก่น มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โรงเรียนมีเครือข่ายความร่วมมือของผู้ที่เกี่ยวข้อง บริหารด้วยแบบอย่างนวัตกรรมสารมวยโมเดลอย่างสร้างสรรค์ กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีดังนี้ ห้าจุดสอง การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา หนึ่ง ได้รับรางวัลผลงานด้านการพัฒนาตนเอง รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเปก อวอร์ด ครั้งที่ สิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลเหรียญเงิน ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ ระดับปฐมวัย ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน สอง รางวัลด้านผู้เรียนมีดังนี้ สาม ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา มีดังนี้ สี่ รางวัลด้านสถานศึกษา หนึ่ง รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะระดับปฐมวัย ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเปก อวอร์ด ครั้งที่ สิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กระทรวงศึกษาธิการ โล่รางวัลด้านการดำเนินงานการประกวดหนูเพชรคอนเนอร์พลัสโควิดออนไลน์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์อนามัยที่ เจ็ด ขอนแก่น เกียรติบัตรดีเด่นการคัดเลือกสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทโรงเรียนประถมขนาดกลาง สพป.ขอนแก่นเขตสี่ โล่รางวัลประกาศเกียรติคุณ องค์กรที่มีวิถีปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice ด้านการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย เพื่อเด็กไทยสูงดีสมส่วนแข็งแรง อี คิว ไอ คิว ดี ภายใต้โครงการกระโดดโลดเต้นเปลี่ยนร่างชีวิตใหม่ โชป้าแอนด์ชายป้าเกม New Normal ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กระทรวงสาธารณสุข ห้า นายสุพินิจ ศรีพุทธา ได้รับเชิญเป็นวิทยากร กรรมการตัดสินภายในและภายนอกสถานศึกษา อาทิ กรรมการสอบสัมภาษณ์พนักงานราชการ ประธานกรรมการตัดสินการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน กรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลอุบลรัตน์ และโรงเรียนโคกสูงใหญ่วิทยา ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การบริหารคุณภาพการศึกษาด้วยรูปแบบ เค เอส ดับเบิลยู Model เค เอส ดับเบิลยู Model เป็นรูปแบบที่ได้สังเคราะห์มาจากหลักการนิเทศและทฤษฎีการบริหาร โดยนำมาเชื่อมโยงให้มีความสอดคล้องเป็นวงจรเชิงระบบ โดยใช้หลักการทางการบริหารต่างๆ เช่น วงจรคุณภาพเดมมิง พี ดี ซี เอ หลักการวางแผนการนิเทศแบบกัลยาณมิตร หลักธรรมาภิบาล หลักการสร้างทีมงาน ทฤษฎีการบริหาร โฟร์ เอ็ม เอส เป็นต้น ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาที่คาดหวัง ผลลัพธ์เชิงปริมาณ หนึ่ง ผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม อ่านออกเขียนได้ ร้อยละแปดสิบห้า เก่งคณิตและได้พื้นฐานภาษาอังกฤษ สอง ผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก อ่านออกเขียนได้ ร้อยละแปดสิบเจ็ด เก่งคณิตวิทยาศาสตร์ และได้พื้นฐานภาษาอังกฤษ สาม ผลคะแนนการสอบ เอ็น ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม สูงกว่าระดับประเทศ สี่ ผลคะแนนการสอบ โอเน็ต ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ด้านเชิงคุณภาพ ครูทุกคนได้รับการพัฒนาให้มีความรู้ความสามารถในการวิเคราะห์หลักสูตร สามารถออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้และจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียนได้สอดคล้องกับมาตรฐานตัวชี้วัด และสมรรถนะสำคัญของหลักสูตร ส่งผลให้ครูได้รับรางวัลต่างๆมากมาย
สอง
ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานในระดับดีเยี่ยม โรงเรียนบ้านโคกสว่าง รับการประเมินภายนอกรอบ สี่ ผลการตรวจเยี่ยมภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า การตรวจเยี่ยมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ผลการประเมินได้ระดับคุณภาพดีเยี่ยมทุกมาตรฐาน ทั้งการศึกษาประถมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐาน
เพราะสุขภาพจิตที่ดีมาจากร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง เราจึงทุ่มเททุกอย่างเพื่อลูกของเรา ผมนายสุพินิจ ศรีพุทธา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสว่าง สวัสดีครับ